Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับ ในเวลามืดๆค่ำๆเวลาที่ศึกตัดสินสุดท้ายจะได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้ว <laughs> เริ่มต้นขึ้นเนี่ยไม่ใช่เริ่มขึ้นลงไปแล้ว <laughs> มั่วไปหมด <laughs> ก็ใกล้จะสิ้นสุดเวลาของลีกแล้วนะครับ ก็ลีกนี้ก็คือ gorgosuchus นะครับผม จะตัดสินแล้วนะว่าใครจะได้หรือไม่ได้นะครับใครจะยังไงก็แล้วแต่นะ <laughs> ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับโดยเฉพาะพี่นะครับ <laughs> มาลุ้นกันดีฝ่านะครับว่าพี่จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะพี่ก็ สู้แบบไม่ต้องพูดถึงอะยังไงตัวนี้ก็ตั้งใจเอามาเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ ยังไงเราผมจะขาดมันไปไม่ได้นะครับ <laughs> ไอ้พวกตระกูลคาโปนี่ไม่ได้เลยผมชอบจริงมาน้ำดูจะให้ดูนะครับ นี่ไงเห็นไหมธาตุน้ำในเสาธาตุน้ำเนี่ยผมชอบมากผมจะวางเรียงๆกันไว้นะครับเห็นไหมนะไอตัวนี้ไม่เกี่ยว <laughs> แต่เป็นธาตุน้ำนะผมก็มักจะวางเรียงๆกันไว้นะเห็นไหมจะวางเรียงกันไว้เรียงกันไว้นะเพราะว่าก็เราชอบอ่ะเนี่ยเห็นไหมวางเรียงกันไว้หมดเลยนะครับ <laughs> อ่ะก็คงได้เวลาแล้วแหละเพราะว่าเหลือเวลาน้อยมากแล้วนะครับน้อยนิดจัดๆเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูอันดับของพี่ก่อนนะว่าอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ พี่ก็อยู่แรงเพชรอันดับที่39 โดมิเนเตอร์ <laughs> มีแต้มอยู่ 2,615 นะครับดูอันดับสุดท้ายหน่อย 2,538 นะครับ <laughs> จะเป็นของใครไปเสียกองโกน้อยต้องเป็นของฉันเท่านั้น <laughs> นายไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นนายต้องได้อยู่กับฉันอย่างแน่นอนโอเค อ่ะ ดวลกันซะหน่อย <laughs> ยังไม่ฟื้นเลยสักตัวนะครับโอเคเหลือ6ตัวเท่านั้นนะครับผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งรุย <laughs> ยังไงผมก็ได้แล้วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความสะใจ <laughs> ไม่ได้เลย คนมันมีแต้มต่อ <laughs> มันต้องเอากันซะหน่อยนะครับโอ้โห แล้วเราไม่มีน้ำมาสักตัวเลย <laughs> นี่มันมาเป็นเหยื่ออารมณ์เขาชัดๆเลยนะเนี่ยสภาพนี้นะครับ แกทำให้ฉันดูแย่ อะบึงบรึบรึนโบร <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมันร้องแอด้วยอ่ะ <laughs> โอ้โหเสียงดังจัดเลยผมเบาเสียงนะมา <laughs> โอวีแรปเตอร์ไม่ว่าแกจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ฉันนี่แหละคืออุปสรรคของแก <laughs> มันบอกว่ากูอยู่อันดับต้นๆของมึงอีก <laughs> เอาโจมตีหนึ่งโอ้ยมันให้โอกาสเก็บ stack ด้วย ดีใจอย่างแรง เอาป้องกันหนึ่งไปแล้วความได้เปรียบมันไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> แกจะแพ้ในบัดดล ฉันจะขอสาปแกให้แกแพ้อยู่นี่แพ้ ไม่แพ้ <laughs> เรานี่แหละเตรียมตัวแพ้ได้เลย <laughs> ดูจากลักษณะแล้วไม่น่ารอด เฮ้ยป้องกัน2ก็ไม่บอก เราจะได้ป้องกันมั่งโถ่เอ้ย stack เลยไม่ครบเลยบัลลัยจักจริงๆ <laughs> ว่า เอ้ย ดูเข้าท่าเข้าทีเจ๋วจำไปเลยเฮ้ยโอ้โห stack เต็มไม่รู้จะเต็มยังไงโอ้โหมันกลัวโดนผมส่วนนะ บ้าบออะไร <laughs> โจมตีเด้โจมตี5มาเลยโจมตี4ไม่ตายมึงตายนะบอกให้ ฉันเอาจริงนะ โจมตี5ผมตายนะโอ้ยท่ามันเยอะมากตัวนี้ option ดี option ดีจะจัดโอเค ผมไม่อยากจะพูดนะผมชนะแล้วนะครับ <laughs> เป็นไงแค่ตัวแรกก็รู้แล้วว่าเราชนะแล้วนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3อุ้ยสบายกี่กะละหรือ ตบมัน นกเงินพิฆาตนี่ทำไมถึงเป็นนกเงินเพราะว่าเป็น hybrid super rare นะครับ <laughs> จริงเป็น hybrid super rare ไงตัวมันแดงอะแต่ผมเรียกมันนกเงินนะครับโอเคเพราะผมเพิ่งมีตัวเดียวไงเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรออย่างนี้ก็สวยดิโจมตี1โจมตี2โจมตี3 3 4 5 6ไปเลย อยากจะรู้เหมือนกันจะตายไหม <laughs> นี่นะเอาให้เต็มเหนียวโอเคเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ <laughs> มา บอกแล้วว่าชนะแล้วก็ไม่เชื่อเห็นไหมโถ่เอ้ยต้องให้บอกกันด้วย <laughs> มาเลยเล็บสั้น สู้ฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ฉันกลัวเล็บยาวเท่านั้นถ้าเล็บสั้นแค่นี้ฉันไม่เคยกลัวจะบอกให้ถ้าถลำหน้าเข้าไปนี่โดนจิ้มไม่ได้เพราะเล็บสั้นจัดๆเฮ้ยแต่เล็บมันก็คมเหมือนกันนะดู มันโจมตีผมเท่าไหร่วะ 8,300 เนี่ย <laughs> ไม่ได้ดู stack เลยอ่ะเพราะผมรู้ว่าผมชนะแล้วนะครับโอเคเก็บแต้มไว้จัดการเรียบร้อยแล้ว <laughs> ปิดบัญชีนี่นะด้วยลูกรักของผมนี่ บานแฉ่งพิฆาต <laughs> อีกก้าวหนึ่งของวิวัฒนาการ โคตรจะเก่งบานแฉ่งตัวนี้โอเค ขึ้นเบรก <laughs> ทำลายความหวังของทุกคนซะโอเค เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วนะ52เอ้ย2,542 2คนเลยนะมันเริ่มขยับขึ้นมากันนะครับโอเค ใครๆก็กลัวตกอันดับสุดท้ายนะครับ <laughs> แต่ฉันนี่แหละจะถีบพวกแกลงไปด้วยการที่ฉันแทรกก็ไป <laughs> แทรกก็ไปเรื่อยๆไอ้101อดนะครับ ขอบใจมากทุกคน <laughs> อ่ะมา ได้แล้วแน่ๆแหละเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้แล้วก็พระเอกอยู่ไหน เรียกแล้วบอสใหญ่ของเกมนี้เลยนะครับโอเคลุย <laughs> ขออย่าให้เจอน้ำสักตัวก็แล้วกันอันตรายจะจัดเลย <laughs> มา อุตส่าห์เรียกบอสใหญ่ของเกมนี้มาเลยนะเฮ้ยเจอน้ำจริงๆด้วยปะจับปะจับปะจุ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> เอ้ย ชิบหายแล้วคอมปี้พิฆาต 1,900เลยเหรอเลือด 2,900 บ้าอะไรก็ให้มันมีขอบเขตกันหน่อยนะครับมา <laughs> แกคิดว่าฉันจะตายง่ายๆเหรอไม่มีวัน ฉันไม่ใช่อารมณ์ของแกนะไฟ <laughs> นาน ตายชัวร์ไม่มีมั่วนิ่ม <laughs> พูดเลยตายชัวร์ไม่มีมั่วนิ่ม ไม่ได้ว่ะผมต้องใช้มันนะตัวนั้นเอากลับมาก่อนเอาคอมปี้พิฆาตออกไปนะครับ <laughs> เจอคอมปี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะ <laughs> มาเลย ต้องให้บอสใหญ่ลงมือด้วยตัวเอง ไม่น่าโจมตีสองนะครับ เอ้ยซ้ำยังอยู่ชีวิตยังอยู่ดี <laughs> ตายไปหนึ่งโอเคครบแล้วอ่ะ จัดการเลยดีฝ่าไหมโมโหจะจัดนะครับ ผมจะเล่นอะไรดีวะเนี่ย เอาคอมปี้เก็บไหมไม่เก็บอ่ะผมเอาคอมปี้เก็บ stack ให้หมดเลยไหนๆก็ไหนๆนะครับ <laughs> มามี5แล้วใช่ไหมมาเลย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 โจมตี5เพื่ออะไรทำทำไมโอเค เหลือหนึ่งตัวนะครับคอมปี้พิฆาต ฉันไม่อยากรังแกพวกนายเลย พูดตรงๆนั่นไงเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวอย่างไวแล้วก็โจมตี1โจมตี2โจมตี3แล้วก็เก็บไว้ให้คอมปี้พิฆาตนะครับ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะโอเค ไม่ได้เดี๋ยวคอมปี้ไม่เท่ <laughs> เป็นพระเอกต้องเป็นพระเอก ให้ครบอะไม่ได้เลยนะ คนมันเกิดมาเพื่อเป็นพระเอกโดยเฉพาะฉายแสงนะฉายแสง <laughs> มามีสี่กล้าโจมไหมไม่กล้าเว้ยยืนเรียกว่ายืนงงงงวยงวยเอ้ยนะ อาจารย์จ้าล็อกหลบล็อกหลบ ผมจะทำยังไงดี เล็งก่อนเล็งก่อนเอาอันนี้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว <laughs> เล่นอะไรของเราวะเนี่ยแล้วผมก็ทำอย่างนี้นะครับโอเค มาเดี๋ยวจะให้คอมปี้กระโดดกัดให้ตายเลยนะครับ <laughs> มา เสริม มี7แล้วว่ะ ชิบหายกี่กาลาหรือเฮ้ยแต่มันโจมตี4ผมไม่ตายนะเนี่ย โจมตี7นะเข้า4ผมไม่ตายเอาเปลี่ยนตัวว่ะไม่ได้แล้วทีนี้ตายแน่ โอ้ยโจมตี6บาดเจ็บล้มตาย เรียบร้อย <laughs> เดือดร้อนคอมปี้ที่เหลือตัวเดียว <laughs> อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆละเปลี่ยนตัว ตัวเราเยอะไงโจมตี1แล้วก็โจมตี2ป้องกัน1เหลือไว้คอมปี้ให้หมดเลยนะ <laughs> อยากจะเห็นคอมปี้พิฆาตโอเคคุณได้ใช้ไม่ตายจนได้อ่ะ มี1,800ไม่กลัวเลย <laughs> มา ดูสิแกจะทำยังไง <laughs> แกไม่ล้มฉันได้ง่ายๆเราจะบอกให้เอาสิ <laughs> รู้สึกกลัวอยู่ในใจใช่ไหมโอ้ย เป็นใครใครก็กลัวคอมปี้มันเยอะ <laughs> มามันก็ไม่กล้าโจมตีนะครับมันมี7ยังไงมันต้องใส่กับตัวนี้นะครับถ้ามันไม่ใส่กับตัวนี้มันก็ไม่ชนะ <laughs> มา โจมตีโจมตีโจมตี5อดใจไม่ไหวต้องโจมโอ้ผมไม่ตายด้วยอะ ไม่ไหวโจมอ่อนเกินไปเอาไหมเอาไหมขออีกที รู้สึกซาดิสยังไงไม่รู้ <laughs> มาขออีกทีนึง โจมมาเถอะขอร้อง <laughs> มาให้โอกาสอีกสักทีนึง นี่เป็นคนดีจะจัดเลยนะเนี่ย จะโจมตีทั้งทีก็ต้องโจมตีให้มันแบบ รู้สึกแบบตึงเกลียวหน่อยไม่ใช่โจมตีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมป้องกัน5นะครับแล้วเหลือไว้3โอเค อันนะมี8แล้วสินะ <laughs> มี7เองอ่ะนึกว่ามี8นะโถ่เอ้ย อุตส่าห์ โจมตี5เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยโถ่เอ้ย ป้องกัน1 2 3 4นะเพราะว่าเดี๋ยวคอมปี้ไม่ได้ใช้ไม่ตายนะโอเคป้องกัน2อีกแล้ว <laughs> มึงทำอะไรของมึงเนี่ยอะมา <laughs> จริงๆนี่ที่ผมเล่นอย่างนี้เพราะว่าถ่วงเวลาไปเรื่อยนะให้เวลามันหมดนะครับเหลืออีก3นาทีนะครับ <laughs> มา จอมมันเลย เอ้ยไม่ยอมตัดใจอ่ะคิดดูอ่ะพ่อหนุ่มคนนี้ รูปหล่อมีเสน่ห์ไม่ยอมตัดใจง่ายๆนะครับผมก็จะทำอย่างงี้มาเอ้ยมี6แล้วสินะ โอเค <laughs> มันก็คิดว่าผมเล่นอะไรผมไม่โจมตีมันสักทีอ่ะยื้อมันไว้อย่างนี้นะโอเค มาไอคนเนี้ยตกแรงแน่ <laughs> โจมตี6มันต้องตัดสินใจ คนเราอ่ะมันควรอ้าวถ้าผมเปลี่ยนตัวมาผมไม่ตายอ่ะดูดิ ถ้าผมเปลี่ยนตัวมาผมไม่ได้ใช้ไม่ตายอ่ะทำไงดีวะเนี่ย ทำไมมึงโจมตีกูไม่ตายอ่ะ <laughs> อ่อนให้อ่ะโจมอีกทีอ่ะโจมอีกทีจะได้ตายเร็วๆครับมา <laughs> อ่อนได้อีกทีนึงว่า <laughs> ทำไมโจมไม่ตายเราเอาให้ตายสิ เอ้ยไม่ตั้งใจโจมตีเลยอ่ะใจไม่ได้ <laughs> ตั้งใจโจมตีเลยดิโอ้โหเอ้ย ตั้งใจโจมเลยดิ เอ้ยนั่นละมีสแต็กแล้วลุ้นมันสุดๆเลยเนี่ยโอ้ไม่เคยเล่นเกมแล้วลุ้นไฟตรงข้ามขนาดนี้ <laughs> มาโจมมันเลยทีบมาเอาจังๆเร็วฉันอยากโดนเอ้ยอะไรเนี่ยโจมตีอะไรทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรของแกเนี่ย ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน4ป้องกัน5นะครับเหลือไป3โอเค เอ้ย โอ้โหใจมันไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เอ้าอย่างนี้โจมตีผมไม่ตายอีกโจมตี5โอ้โห <laughs> ลืมไปผมไม่คิดว่ามันจะป้องกันไงโจมตีมาแล้ว นี่เป็นศึกที่ยืดเยื้อที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นเลยแล้ว10 นาทีถ้าสภาพนี้เอาโจมตี3อีก ทำอะไรเนี่ย <laughs> เหงาใจเลยอะเรียกง่ายๆว่าเหงาใจเลยนะโจมตี1โจมตี2โจมตี3วันนี้ผมตั้งใจให้มันฆ่าผมมันไม่ยอมฆ่าผมมากแกดูแล้วเรามาดูกันว่ามันจะฆ่าผมไหม <laughs> เร็วตั้งใจให้ฆ่าสุดเลยเนี่ย ฆ่าฉันเถอะขอร้องโจมตี3ไม่ตายอีกดูดิ โอ้โหทำอะไรวะเนี่ย นี่มาโอ้โหศึกยืดเยื้อจัดๆเลยนะเนี่ยโอ้โหกะจะปิดฉากด้วย ท่าไม่ตายของคอปปี้พิฆาต มา เอ้ยมีเยอะแล้วนี่สแต็กโอเคมี5ได้ตายสมใจแล้วโว้ยมาเลยใส่5มันเลย โจมตีมา โจมมาก่อนล็อก เอ้ยไปโจมตี3ทำไมล่ะ <laughs> โอเค เอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยกูไม่รู้จะพูดยังไงดี แกล้งมันให้มันเจ็บทีหนึ่งแกล้งมันให้มันเจ็บทีหนึ่งมันจะได้โจมตีสักทีไม่งั้นมันไม่โจมตีสักทีเน่เอาเซ่เอาเซ่ เน่มา ทีนี้ละโจมดิโจมเลย <laughs> เดี๋ยวมันไม่เจ็บนะมันก็เลยแบบว่าเว้ยเลือดไม่ลดสักทีไม่เจ็บโจมตี3อีกมึงบ้าปะเนี่ยเอ้ย โอ้บ้าก็มีขอบเขตหน่อยดิมึงบ้าจะจัดเลยเนี่ยโจมตีหนึ่งเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเราเอาอีกแล้วอ่ะ <laughs> กูว่าเดี๋ยวกูต่อจนมึงตายอะด้วยอ่ะเหลือ1,000แล้วเหลือ900แล้วดูสิ971แล้วโอ้ผมไม่อยากรังแกเลยจริงเนี่ยผมอยากตายมากแต่มันไม่จัดให้ผมสักดอกเลยมันโถ่เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมา ไอ้อะไรเนี่ยไม่ตายอีก ทำอะไรวะเนี่ยโอเค ทำอะไรของนายวันนี้ <laughs> โจมตี1แล้วก็เก็บไว้3 3แล้วก็เนี่ยมา อยากตายแย่ๆอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยมันป้องกันว่ะทีนี้มันกลัวมันตายโอเค โอ้ย สำหรับคนที่ดูอยู่ถ้ารำคาญยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วย <laughs> คอมเมนต์เยอะๆเลยไอ้คนนี้มันไม่อยากชนะผมนะครับแล้วมันก็ไม่อยากไปแรงอื่นด้วยโจมตี3อีกดูดิโอ้ยมันอย่างเงี้ยชอบสนุกดีสนุกดี สนุกดีสนุกดีผมจะโจมตีมัน1แล้วก็โจมตีมัน2นะครับแล้วป้องกัน2ทีเนี้ยตายแน่ผมได้ตายสมใจแน่ เฮ้ยมันจะป้อง ทำอะไรเนี่ยยังป้องกัน2ทำไมเนี่ยเอาแล้วทีเนี้ยได้ตายแน่ได้ตายสมใจแน่เร็วๆจะเอาไปเอาสุขัตโอ้ย <laughs> เหงาใจเลยอ่ะโอ้โห ทำอะไรเนี่ย เอ้ยเอาสิป้องกัน1อีก ไอ้บ้านี่อ้าวมี7แล้วเอาแล้วทีนี้ละ <laughs> มันคงมีแรงแล้วมันคงมีแรงสู้แล้วเอาสิมันมี7แล้ว โจมตี3เนี่ยเพื่ออะไรวะเนี่ย เหนื่อยใจเลยทีเดียว เหนื่อยใจจัดๆป้องกัน1 2 3 4นะครับแล้วก็ เหลือไว้4ผมไม่โจมตีมันด้วย เพราะว่าเผื่อคอปปี้ลมไม่ได้นะมา เฮ้ยมี7แล้วอ่ะเอาสิทีนี้แหละโจมตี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 โอ้โห2 ทุ่มก็2 นาทีแล้วเนี่ย <laughs> ดูเดือดจัดๆโอเค เฮ้ยอัสซัม เหนื่อยแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีจะโจมตีเยอะก็กลัวมันตายโจมตี1โจมตี2ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน2แล้วก็เหลือไว้4ทีนี้ผมตายแน่ เอ้ยป้องกัน4เลยเป็นป้องกัน4ทำไมเนี่ยเก็บ stack ไว้ดิบ้า เก็บ stack ไว้ โจมตีเลยโจมตีโจมตีอยู่แน่นี่คือคำสั่ง <laughs> อุ้ยมันไม่อยากชนะเหรอ หรือว่าไม่อยากออกไปเจอแบบเฮ้ยฉันไม่ได้การ์ดหรือเปล่า มีสิทธิ์นะครับ ถือว่า นี่ฉันกำลังเล่นกับอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะเผื่อบางคนก็ผิดหวังไงไม่ได้การ์ดก็เลยยังไม่อยากออกไป <laughs> ก็มีส่วนจัดๆนะครับ มานะเล่นเผชิญหน้ากันอยู่อย่างเงี้ยระหว่างพืชกับเนื้อนะครับ <laughs> มันเป็นศึกตัดสินระหว่างโชคชะตานะครับ ว่าใครคนไหนจะแข็งแกร่งที่สุดมันก็โจมตีอยู่แต่3เนี่ยหรอวะทำไมวะกูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันโจมตีอยู่แต่3ผมเข้าใจแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะป้องกัน1 2นะครับแล้วก็โจมตีมัน1 2นะครับแล้วก็เก็บไว้4นะครับโอเค นั่นไงป้องกัน2ทีเนี้ยมันโจมตีผมแน่โอเคมันโจมตี3ผมจะได้ตายนะครับ มา มาทีเนี้ยแหละโจมตีแน่ <laughs> ผมเข้าใจแล้วเข้าใจมันเล่นวนไปวนมาจนผมเริ่มเข้าใจมันแล้วเดี๋ยวมันต้องโจมตีผม3แน่ๆนะครับนั่นไงเห็นไหมได้ตายสมใจโอเค นี่ไม่งั้นไม่ได้ตายสักทีแล้วมันจะเก็บไว้2ทำไมวะไม่เข้าใจยังไงตายอยู่ดีอ่ะ เอ้ย นะกบปีพิฆาตจัดการมันโอ้ยเนี่ยแหละตั้งใจจะใช้ไม่ตายอยู่เก็บไปทำไมเนี่ยตายซะนี่นะฮะตบก็ให้ ข่วนก็ให้โมโหจะจัดเรียบร้อย 4,300 พอจบกันสักที <laughs> ศึกที่ยืดเยื้อที่สุดในโลกนี้โอเคในโลก Jurassic World โอ้โหได้33แต้ม ทะลุดวงดาวไปเลยทีเดียว <laughs> โอ้ย เป็นศึกที่ยืดเยื้อจริงๆ <laughs> โอเคขอแบงค์สักใบแล้วกัน ตื่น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  ทีแรกผมคิดว่าเวลาจะไม่พอนะมันอาจจะเหลือเวลาไงผมกะจะตัดไม่ต้องตัดแล้ว <laughs> พูดเลยไม่ต้องตัดแล้วเจอไอ้คนนี้เข้าไป <laughs> ได้แล้วนะครับวู้ gorgosuchus วู้ ข้างในขอแบงค์เยอะๆหน่อยเสียจัดๆเฮ้ยได้แบงค์ใบเดียวแต่ก็โอเคอุ้ยได้เงินเป็นล้านเลยแล้วผมจะเอาเงินไปทำไมอ่ะผมมี 9,999 นะครับ เอ้ยอาหาร 750,000 โอ้ย ได้ 1,500 เลยเหรอเนี่ยโอ้ยเจ้าจำสุดๆได้คืนไปครึ่งหนึ่งนะผม ลีกเนี้ยผมเสียไปรวมๆ 3,000 3,600 3,700 เลยนะครับเฮ้ย 2,600 2,700 นะครับโอเคได้คืนมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาแล้ว gorgosuchus วู้ได้แล้วเฟ้ย ดีใจจัดๆมา เอ้ย JW 1,300 โอเคมี 30,000 ฝ่าแล้วนะปลา gorgosuchus วู้ได้แล้ว เอ้ยอย่างสวยงาม เตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ฟักทันทีทันใด อุ้ย6 วัน มีโฆษณาด้วยดูโฆษณาแม่งเลยให้มันออกมา <laughs> อ่ะก็ เข้าไปดูดิตอนนี้ถ้าเราซื้อมันเราจะซื้อมันในราคาที่เท่าไหร่นะครับตืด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 ก็เป็นตัววิบวับตัวที่2นะครับที่ผมมีนะครับ <laughs> ม่วงวิบวับดีวงเล็บด้วยเดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับโอเค นี่ไง ได้แล้ว ตัวนี้ผมมีน้อง FC สงสัยนะว่าทำไมผมถึงมีแค่ตัวเดียวเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเปิดได้นะครับ <laughs> โชคดีจัดๆนะครับไม่รู้เปิดได้จากแพ็คอะไรนะครับแต่ก็ได้มานะครับ ทีนี้ก็มีกินเนื้อตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็มีกินเราก็มีน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังขาดอีก2ธาตุนะ <laughs> เป็นแกนหลักนะครับจะเอาไว้เป็นแกนหลักนะยังขาดอีก2ธาตุนะคือธาตุพืชกับธาตุนกนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะ อยากจะซื้อสักตัวว่ามันลดราคาว่ะ <laughs> เดี๋ยว จะซื้อสักตัวหนึ่งมันลดราคาเดี๋ยวจะเอาใครออกดี เอาตัวนี้ออกดีฝ่า199จ่ายไปเลยโฆษณาเสนออะไรไม่ต้องไปดูมันแล้วโอเค เรียบร้อย เลี้ยงอาหารซะหน่อยไหนๆก็ไหนๆนะครับจุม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  แล้วก็ไม่ต้องดูใดๆทั้งนั้น <laughs> มาอยู่ไหนเนี่ย ฉันจะซื้อแกะออกมาอีกสักหนึ่งตัว เอ้ย 38,300โอ้มันลดเยอะไงซื้อมาหนึ่งตัวแล้วก็ฟักเลยเฮ้ย2ตัวติดเรียบร้อยเจ้าแจมสุดๆ <laughs> แล้วก็ อะไรก็ผ่านอะไรก็ดีตรงนี้ผมก็ใกล้เคียงมากเลยนะขาดอีกแค่ประมาณ 1,200 ฝ่าๆนะครับ 1,300 นะครับโอเคมีสิทธิ์ได้อีกตัวหนึ่งแต่เหลือเวลา4 วันนึงว่ะมันน้อยจะจัดเลยนะ พอดีฝ่านะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะกับคนที่ได้กองโกโซลัสนะครับเอ้ยสุคัสสิ <laughs> เรียกผิดเรียกถูกอยู่ตลอดเลย สำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับรอลีกหน้านะข้อมูลของลีกหน้าก็มาแล้วนะครับเราจะตีแย่งชิงสัตว์น้ำกันนะครับ แล้วลีกก็จะเริ่มวันพฤหัสนะครับแต่ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรนะแต่สัตว์น้ำอย่างแน่นอนนะครับ ก็ไปเตรียมตัวกันนะครับลีกมาเร็วหน่อยอาทิตย์นี้ <laughs> แล้วพี่ก็เสียแบงค์ไปเยอะมากไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ฟาร์มเอานะครับเรื่องฟาร์มเป็นของปีศาจอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ก็ฟาร์มแป๊บเดียวตอนนี้ก็ จากได้ที่ 1,500 มาใช่ไหมตอนนี้ก็ขาดทุน700กับ800เป็น 1,300 ขาดทุนไปประมาณ 1,300 นะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปตามเก็บเอาได้ธรรมดาปกติ <laughs> ไม่ยากก็ไรถามว่าเอาจากไหนก็ตีแพ็คเอาสิครับนี่ไงเห็นไหมนี่ก็ได้แบงค์เขียวแล้วเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาอีก <laughs> ก็เล่นมันง่ายๆอย่างเงี้ยอ้าวขาดทุนไม่ถึง 1,300 แล้วไหมขาดทุนแค่ 1,200 เท่านั้นนะครับ <laughs> มันง่ายจะจัดเห็นไหมโถ่เอ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากอะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ได้ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ว่าได้ไม่ได้กันยังไงดีใจเสียใจระบายได้นะครับแต่ว่าขิงกันก็ได้นะแต่ว่าอย่าว่ากันในช่องผมนะครับเดี๋ยวบิน <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะกับศึกอันตื่นเต้นนันนี้นะครับ Jurassic World The Game นะฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วก็ พอดีฝ่า <laughs> See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย